Changemaker Library.
สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันในรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึงตอนที่ 51 กันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะคุยกันต่อในตำราพิชัยสงครามของซุนวู บทที่ 5 ชื่อว่า Energy หรือแปลตรงๆว่าพลังงาน
เนื้อหาไม่ได้หมายถึงพลังงานแบบน้ำมันไฟฟ้าอะไรแบบนั้นนะ แต่มันพูดถึงวิธีจัดการพลังของคนจำนวนมาก ว่าทำจะยังไงให้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่เลยค่ะ เริ่มต้นข้อแรกซุนวูบอกว่า การควบคุมกองทัพใหญ่ก็ใช้หลักการเดียวกับกองเล็ก ต่างกันแค่ต้องแบ่งเป็นส่วนๆให้จัดการได้ง่าย
อันนี้ฟังแล้วเหมือนเรื่องการจัดการองค์กรยุคนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีคน 10 คนหรือพันคน หลักคิดก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักแบ่งงานเป็นส่วนๆ มันก็จะไม่เกินมือ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพชาวบ้านทำบุญใหญ่ ถ้าไม่มีการแบ่งหน้าที่คงยุ่งวุ่นวายไปหมด แต่พอแบ่งใครทำอาหาร ใครจัดโต๊ะ ใครเก็บขยะ ทุกอย่างก็ไหลลื่น
จริงครับ แบบเดียวกันเลยกับบริษัทสมัยใหม่ ทีมใหญ่ ๆ ก็ต้องมีหัวหน้าทีมย่อย ไม่ใช่เจ้านายใหญ่สั่งทุกเรื่อง เพราะแบบนั้นมันจัดการไม่ได้
ต่อมาในข้อ 2 ซุนวูบอกว่าไม่ว่ากองทัพจะใหญ่หรือเล็ก หลักการรบก็เหมือนกัน เพียงแต่กองทัพใหญ่ต้องอาศัยสัญญาณที่ชัดเจน เพื่อให้ทุกคนเคลื่อนไหวพร้อมกัน
ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ทีมใหญ่จะสับสนกันทันที
ใช่ค่ะ สมัยก่อนเขาใช้กลอง ใช้ธงส่งสัญญาณ แต่ถ้าเปรียบกับสมัยนี้ก็คือระบบสื่อสารในทีม ไม่ว่าจะเป็น LINE กลุ่ม Facebook หรือเครื่องมือออนไลน์ต่างๆ
ถูกต้องครับ หลักคิดคือยังไงก็ต้องมีสัญญาณเดียวกัน ไม่ใช่ใครสั่งใครพูดไปคนละทาง แบบนั้นทีมก็ไปกันคนละทิศ
แล้วข้อ 3 ค่ะ ซุนวูบอกว่าถ้าอยากให้กองทัพทั้งกองยืนหยัดได้ ไม่หวั่นไหวต่อการโจมตี ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์ตรงและกลยุทธ์อ้อม
อันนี้สำคัญนะครับ เพราะถ้าเราเจอปัญหาแล้วมีแต่แผนตรงๆ ไม่มีทางเลือกอื่นเลย โอกาสแพ้ก็สูงมาก
ใช่ค่ะ ในชีวิตประจำวันก็เหมือนกัน อย่างเวลาเกษตรกรเจอฝนแล้ง ถ้ามีแต่แผนปลูกข้าวอย่างเดียวก็ลำบาก แต่ถ้ามีแผนสำรองปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ก็จะอยู่รอดได้
หรือในธุรกิจถ้ามีรายได้จากทางเดียว พอเจอวิกฤตปุ๊บก็ล้มได้ทันที แต่ถ้ามีแหล่งรายได้หลายทางก็ยังพยุงตัวอยู่ได้
แล้วข้อ 4 ที่ซุนวูเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างแรงค่ะ เขาบอกว่ากองทัพที่จัดการได้ดีจะเหมือนหินโมกบดลงไปบนไข่
ฟังแล้วดูโหดมากนะครับ แต่จริงๆ มันคือบทเรียนเรื่องการรู้จักใช้จุดแข็ง โจมตีจุดอ่อน
ใช่ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าคู่ต่อสู้มีจุดอ่อนตรงไหน เราใช้จุดแข็งของเราเข้าไป ก็เหมือนเอาหินแข็งๆ ไปเจอของที่เปราะบาง
แต่ในยุคนี้เราไม่อยากให้คนตีความว่าไปหาทำลายกันนะครับ สิ่งที่ซุนวูสอนคือ ให้รู้จักวิเคราะห์สถานการณ์ รู้ว่าตัวเองเก่งด้านไหน อ่อนด้านไหน แล้วจัดการใช้ให้ถูกที่ถูกเวลา
ใช่ค่ะ เหมือนคนที่เรียนไม่เก่งเลข แต่เก่งศิลปะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งคณิตศาสตร์ แต่เอาจุดแข็งของตัวเองไปสร้างผลงานทางศิลป์แทน แบบนี้ก็ประสบความสำเร็จได้
หรืออย่างในงานชุมชน บางคนอาจจะพูดเก่งไปเป็นโฆษกก็ดี บางคนถนัดทำอาหารก็ช่วยงานครัว ทุกคนใช้จุดแข็งของตัวเอง พอรวมกันแล้วงานก็สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ต่อกันครับ ข้อ 5 ของซุนวูบอกว่า ในการรบวิธีตรงก็ใช้ได้ แต่ถ้าจะชนะจริง ๆ ต้องใช้วิธีอ้อมควบคู่ด้วย
วิธีตรงก็คือเข้าชนเลยใช่ไหมคะ แบบเจอปัญหาก็แก้แบบตรงไปตรงมา แต่ถ้าใช้แต่ทางเดียวบางทีไม่พอ ต้องมีวิธีอ้อมด้วย
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพเราอยากเจรจาซื้อของ ถ้าเราเดินไปบอกขอลดราคาเลย บางทีเขาอาจไม่ให้ แต่ถ้าเราอ้อมหน่อย เช่น ถามหาสินค้าอื่น เทียบราคา หรือชวนเขาคุยก่อน โอกาสที่เขาจะลดให้ก็มีมากขึ้น
จริงค่ะ เหมือนในชีวิตประจำวัน เวลามีปัญหากับเพื่อน ถ้าเราพูดตรงๆว่าไม่ชอบ มันอาจกระทบกระเทือนใจ แต่ถ้าเราเลือกพูดอ้อมๆ แบบให้เขาเข้าใจด้วยเหตุผล ความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่
มันไม่ได้หมายความว่าต้องหลอกล่อเสมอไปนะครับ แต่วิธีอ้อมคือการใช้ปัญญา มองหาทางเลือกใหม่ๆ ในเวลาที่การสู้ตรงๆอย่างเดียวไม่ work
ต่อไปข้อ 6 เขาบอกว่ากลยุทธ์อ้อมที่ใช้ดีๆ มันไม่สิ้นสุด เหมือนธรรมชาติ ฟ้า ดิน แม่น้ำ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือฤดูกาลที่เวียนไปเรื่อยๆ
ตรงนี้สอนเราว่า ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันหมดหรอกครับ แม้จะมีเครื่องมือหรือองค์ความรู้เดิม แต่ถ้าเราคิดพลิกแพลงก็จะได้แนวทางใหม่ๆเสมอ
เหมือนการทำอาหารเลยค่ะ เครื่องปรุงมีแค่ไม่กี่อย่าง แต่ทำไมเรายังมีเมนูใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา ก็เพราะการผสมที่ไม่เหมือนเดิม
ใช่เลยครับ แล้วซุนวูก็ยกตัวอย่างไว้ 3 เรื่อง คือดนตรี สี และรสชาติ
ใช่ค่ะ ข้อ 7 บอกว่ามีโน้ตดนตรีแค่ 5 เสียง แต่เอามาผสมก็เป็นเพลงนับไม่ถ้วน
ข้อ 8 บอกว่ามีสีหลักๆ แค่ 5 สี แต่พอผสมก็ได้สีใหม่ไม่รู้จบ
และข้อ 9 รสชาติหลักๆ ก็มีแค่ 5 แต่พอผสมกันก็เป็นรสใหม่ๆ ที่เราลองไม่หมดสักที
ตรงนี้ถ้าแปลเป็นภาษาชีวิตประจำวันก็คือ แม้เราจะมีทรัพยากรจำกัด มีเวลาไม่มาก มีเครื่องมือไม่กี่อย่าง แต่ถ้าใช้ปัญญาผสมให้ลงตัว มันก็จะเกิดทางเลือกที่ไม่สิ้นสุด
ข้อ 10 กับ 11 ก็สำคัญค่ะ เขาบอกว่าการโจมตีจริง ๆ มีแค่ 2 แบบ คือตรงกับอ้อม แต่พอผสมกันแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ไม่รู้จบ เหมือนการหมุนเวียนต่อเนื่อง
ใช่ครับ ตรงกับอ้อมมันไม่ได้แยกกันแบบเด็ดขาด แต่มันต่อเนื่องกัน เหมือนวงกลมที่หมุนไปเรื่อยๆ
ฟังแล้วเหมือนชีวิตเลยค่ะ ไม่มีใครใช้แผนตรงอย่างเดียว หรืออ้อมอย่างเดียวได้ตลอดเวลา มันต้องสลับกันไปตามสถานการณ์
จริงครับ บางทีเริ่มด้วยตรงก่อน พอเจออุปสรรคก็ต้องอ้อมหน่อย หรือบางครั้งเริ่มด้วยอ้อม สุดท้ายก็ตัดสินใจตรงๆ เพื่อให้จบ
มันเลยไม่มีสูตรตายตัวว่าเราต้องทำแบบไหนตลอด แต่สิ่งสำคัญคือความยืดหยุ่น และการสังเกตสถานการณ์ให้ดี
เหมือนเวลาเล่นกีฬา ทีมอาจเริ่มด้วยเกมรุกตรงๆ พอเจอแนวรับแน่น ก็ต้องพลิกมาเล่นอ้อม ใช้จังหวะสวนกลับ อันนี้คือการผสมตรงกับอ้อมจนสร้างความได้เปรียบ
หรืออย่างชาวบ้านทำเกษตร ถ้าปีไหนน้ำดีก็ปลูกข้าวตรงๆตามฤดูกาล แต่ถ้าปีไหนน้ำแล้งก็ต้องเปลี่ยนไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยกว่า มันคือการผสมแผนให้เข้ากับธรรมชาติ
สรุปในส่วนนี้ซุนวูพยายามจะสอนเราว่า อย่ายึดติดกับวิธีเดียว ไม่ว่าจะตรงหรืออ้อม แต่ให้รู้จักใช้ทั้งสองอย่าง และผสมจนเกิดทางเลือกใหม่ๆ ไม่รู้จบ
ใช่ค่ะ และนี่แหละคือพลังที่แท้จริง ไม่ใช่กำลัง แต่คือปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่ต่อยอดได้ไม่มีสิ้นสุด
มาต่อกันที่ข้อ 12 ครับ ซุนวูบอกว่า การบุกของกองทัพก็เหมือนสายน้ำเชี่ยว ที่ไหลแรงจนพัดหินกลิ้งไปตามทาง
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเวลาเราดูน้ำป่าหลากที่แรงจนหินยังเคลื่อนตัวไปได้ มันคือการใช้พลังที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ครับ จุดสำคัญคือไม่ใช่พลังของคนใดคนหนึ่ง แต่คือพลังของทั้งกองทัพที่รวมกันเหมือนพลังของทีม พลังของชุมชน พอรวมกันแล้วมันมีพลังมหาศาลเกินกว่าที่ใครคนเดียวจะทำได้
ถ้าเปรียบกับปัจจุบันก็คือ เวลาคนในหมู่บ้านรวมตัวกันแก้ปัญหาน้ำท่วม หรือเวลาคนรุ่นใหม่รวมตัวกันรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อม มันก็เกิดพลังผลักดันที่ยิ่งใหญ่กว่าคนใดคนหนึ่งจะทำได้
ใช่ครับ แล้วข้อ 13 ก็เชื่อมโยงเลย เขาบอกว่าการตัดสินใจที่ดีเปรียบเหมือนเหยี่ยวที่โฉบลงมาแบบพอดีจังหวะ แล้วก็จับเหยื่อได้ทันที
ตรงนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ใช่แค่การมีพลัง แต่การเลือกเวลาและการตัดสินใจสำคัญมาก ถ้าเหยี่ยวรีบโฉบเกินไปก็พลาด ถ้าช้าไปก็ไม่ได้อะไรเลย
จริงครับ ในชีวิตจริงก็เหมือนกัน บางทีเราพร้อมแล้ว แต่ถ้าไม่ตัดสินใจสักที โอกาสก็ผ่านไป พออยากทำก็สายไปแล้ว
หรือบางครั้งถ้ารีบเกินไปโดยไม่คิด ก็อาจทำให้พลาดเหมือนกัน แปลว่าการตัดสินใจต้องทั้งเด็ดขาดและเลือกเวลาให้เหมาะสม
ใช่เลยครับ และนี่ก็เป็นหัวใจของการเป็นผู้นำหรือการจัดการชีวิต ไม่ใช่แค่มีพลัง แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรลงมือ
แล้วในข้อ 14 ซุนวูบอกว่า นักสู้ที่เก่งต้องน่ากลัวเวลาลงมือ และรวดเร็วเวลาตัดสินใจ
ฟังเผินๆอาจดูน่ากลัวนะครับ แต่แปลให้เข้ากับยุคนี้ก็คือ คนเก่งจะไม่ลังเลเมื่อถึงเวลาต้องลงมือ และไม่ปล่อยให้โอกาสผ่านไป
ใช่ค่ะ ถ้าเรามีไอเดียดี มีโอกาสอยู่ตรงหน้า แต่มัวลังเลไม่ทำ สุดท้ายก็เสียเปรียบคนอื่นที่ลงมือก่อน
แล้วพอเราตัดสินใจช้า คนอื่นก็แซงหน้าไปแล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่ซุนวูย้ำคือ การตัดสินใจเร็วและถูกจังหวะจะทำให้เราก้าวนำ
และข้อ 15 ก็เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากค่ะ เขาบอกว่าพลังเหมือนการง้างคันธนู ส่วนการตัดสินใจคือการปล่อยลูกศรออกไป
ใช่ครับ แปลว่าเราต้องเตรียมพร้อมให้เต็มที่ก่อน ง้างไว้ให้แน่น พอถึงจังหวะก็ตัดสินใจปล่อยไปแบบมั่นใจ
มันทำให้เราเห็นเลยว่า พลังกับการตัดสินใจเป็นสิ่งที่คู่กัน พลังอย่างเดียวแต่ไม่ปล่อยออกมาก็ไม่เกิดผล การตัดสินใจอย่างเดียวแต่ไม่มีการเตรียมพลังไว้ก็ไม่มีแรงส่ง
ถูกต้องครับ นี่คือบทเรียนใหญ่ของส่วนนี้เลย ว่าพลังต้องมาพร้อมกับการตัดสินใจ และการตัดสินใจต้องเกิดจากการเตรียมพลังให้พร้อมก่อน
เหมือนเวลาเราเรียนหรือทำงาน ถ้าเราเตรียมข้อมูลมาดี ฝึกซ้อมมาพร้อม พอถึงเวลา present ก็ตัดสินใจพูดออกไปแบบมั่นใจ นั่นแหละคือการปล่อยลูกศรที่แรงและแม่น
หรือในระดับสังคม เวลามีการเคลื่อนไหวหรือการรวมพลัง ถ้าคนพร้อมกันแล้ว แต่ไม่ตัดสินใจเดินหน้าก็เสียโอกาส แต่ถ้าตัดสินใจโดยไม่เตรียมพลังก็ไปไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เลยต้องมีทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกัน
มาต่อกันครับ ข้อ 16 ซุนวูบอกว่า แม้ในสนามรบจะดูเหมือนวุ่นวาย สับสน แต่จริงๆ แล้วอาจไม่มีความสับสนเลย เพราะทุกอย่างวางแผนไว้หมด
ฟังแล้วเหมือนกับเวลาเราเห็นงานใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ อย่างงานกีฬาสีของโรงเรียน ดูเหมือนคนวิ่งกันไปทั่ว แต่จริง ๆ เบื้องหลัง มีการซ้อม มีคนกำกับ มีแผนทุกขั้น
ใช่ครับ หรือแม้แต่ในสังคม บางทีเรามองว่าเหตุการณ์วุ่นวาย แต่จริง ๆ อาจมีระบบที่จัดการอยู่ แค่เราไม่เห็นเท่านั้นเอง
แล้วข้อ 17 ก็บอกว่า การแกล้งทำเป็นสับสน แกล้งทำเป็นกลัว หรือแกล้งทำเป็นอ่อนแอ จริง ๆ แล้วคือการซ่อนระเบียบ ความกล้าและความแข็งแรงเอาไว้
ตรงนี้เหมือนบอกเราว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่เห็นจะเป็นจริงทั้งหมด บางครั้งคนที่ดูอ่อนแอ อาจจะเก่งมาก เพียงแค่เขาไม่แสดงออก
ใช่ค่ะ หรือบางครั้งองค์กรอาจแกล้งทำเป็นถอย แต่จริง ๆ มีการเตรียมแผนการใหญ่ไว้ข้างหลัง มันคือการใช้ปัญญามากกว่าการใช้แรง
ข้อ 18 ก็ต่อยอดเลยครับ การซ่อนระเบียบไว้ใต้ความสับสน หรือซ่อนความกล้าไว้ใต้ความกลัว คือการใช้กลยุทธ์ในการพรางตัว
ซึ่งในชีวิตประจำวันเราก็เจอบ่อยค่ะ อย่างเวลาเราเจรจา ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเปิดไพ่ทั้งหมด ก็อาจเลือกเก็บบางอย่างไว้ก่อน เพื่อให้สถานการณ์เป็นไปตามที่ควร
ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ อย่าใช้วิธีพรางตัวไปทำร้าย หรือเอาเปรียบคนอื่น จุดสำคัญคือใช้เพื่อสร้างโอกาส ไม่ใช่เพื่อกดคนอื่นลง
ต่อที่ข้อ 19 และ 20 ค่ะ ซุนวูบอกว่า คนที่เก่งจะทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวไปตามที่เขาต้องการ โดยการสร้างสิ่งล่อให้ศัตรูวิ่งตาม
อันนี้แปลเป็นชีวิตประจำวันก็เหมือนกับการสร้างแรงดึงดูดให้คนอื่นเข้ามาหาเรา มากกว่าจะไปไล่ต้อนคนอื่น
ใช่ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากให้คนเข้ามาช่วยงาน ก็ต้องสร้างเป้าหมายที่น่าสนใจ หรือทำให้เขาเห็นคุณค่า เขาก็จะเดินมาหาเราเอง ไม่ต้องบังคับ
แล้วซุนวูก็บอกว่าใช้เหยื่อล่อไว้ แล้วส่งคนที่พร้อมที่สุดไปดักรอ อันนี้คือการเลือกใช้ทรัพยากรให้ตรงจุด ไม่ใช่ใช้กำลังทั้งหมดพร่ำเพรื่อ
จริงค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนทำการตลาด ถ้าเราเอาสินค้าไปยัดเยียดทุกที่ก็เหนื่อย แต่ถ้าเลือกทำโฆษณาเจาะกลุ่มคนที่สนใจจริง ๆ ก็ได้ผลมากกว่า
มาถึงข้อ 21 ถึง 23 ซุนวูพูดถึงการรวมพลัง เขาบอกว่าคนที่ฉลาดจะใช้พลังรวมหมู่ ไม่คาดหวังจากคนใดคนหนึ่งมากเกินไป
ตรงนี้สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าองค์กรหรือทีมไปหวังพึ่งคนเก่งเพียงคนเดียว พอเขาล้ม ทีมก็ล้ม แต่ถ้าใช้พลังของทุกคนรวมกัน มันจะเกิดพลังมหาศาล
ใช่ครับ ซุนวูบอกว่าเวลาพลังรวมกัน มันเหมือนก้อนหินกลมๆ ที่กลิ้งลงจากภูเขาสูง มันจะมีแรงมหาศาลที่หยุดยาก
ภาพนี้ชัดมากค่ะ หินก้อนเดียวอาจไม่แรง แต่พอเป็นก้อนใหญ่กลิ้งจากที่สูง ก็เหมือนพลังที่สะสมแล้วปลดปล่อยออกมา
และนี่คือพลังของทีม พลังของมวลชน ที่สำคัญกว่าพลังของใครคนเดียวเสมอ
ถ้าเชื่อมกับชีวิตจริง เราจะเห็นว่าหลายการเปลี่ยนแปลงในสังคมไม่ได้เกิดจากคนเดียว แต่เกิดจากคนจำนวนมากที่ร่วมมือกัน
ใช่ครับ และนั่นก็คือหัวใจของบทนี้เลย บทที่ 5 Energy พลังที่แท้จริง ไม่ใช่แค่แรงกาย แต่คือการจัดการ การมีแผน การตัดสินใจ และที่สำคัญคือการรวมพลังของผู้คนให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ค่ะ และซุนวูยังสอนเราว่า พลังเหล่านี้ถ้าใช้ด้วยปัญญาและความสุขุม ก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าใช้อารมณ์หรือใช้อย่างผิดทาง ก็อาจพาไปสู่ความพ่ายแพ้ได้
ดังนั้นเราฟังบทนี้แล้วก็ลองกลับมามองชีวิตเราครับ ว่าเราจะใช้พลังของเรา ใช้ทีมของเรา ใช้ชุมชนของเราอย่างไร ให้เกิดผลดีต่อทั้งตัวเองและสังคม
และนี่ก็คือบทที่ 5 ของตำราพิชัยสงคราม พลัง Energy ที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้
หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจ และเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Changemaker Library.